ก็ครับวันนี้จะมารีวิว OBD ทู นะครับ ตัวนี้เป็นของแบรนด์ จำไม่ได้ว่าแบรนด์อะไรนะครับ แต่ว่าเป็นตัว พี หก ที่เป็นตัวอัปเกรดของ พี หก นะครับ เป็นตัว A ห้าร้อย ตัวนี้จากที่ดูรีวิวใน Lazada มานะครับ มัน มันจะไม่หน่วงเลยนะครับ อ่า เดี๋ยวผมจะให้ดูเวลาสตาร์ทรถนะครับ แล้วก็เหยียบคันเร่งดูว่ามันจะหน่วงหรือเปล่า อืมกุญแจอยู่ไหน ตัวนี้เป็นสวิฟต์เกียร์ธรรมดานะฮะ อ่ามาครับ รอวอร์มเครื่องแป๊บนึง ก่อน รุ่นนี้เวลาเปิดปิดเวลาสตาร์ทเครื่องหรือว่าดับเครื่องเนี่ยมันจะเปิดปิดอัตโนมัตินะครับ ไม่ต้องไปมีสายต่อสายตัดอะไรมันยุ่งยากนะฮะ แล้วก็มีพวกระบบไฟปรับแสงอัตโนมัตินะครับ แสงอย่างแสงภายนอกสว่างมันก็จะเพิ่ม ภาวะแสงให้นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าขับกลางคืนเนี่ยมันจะลดแสงให้นะครับ สบายตาเลย ในส่วนของไฟด้านล่างเนี่ยผมปิดไว้นะครับ ผมหาสติกเกอร์อะไรมาปิดไว้เนี่ย พอดีมันชอบมันรบกวนสายตาหน่อยนึงก็เลยหาอะไรปิดไม่ชอบเท่าไหร่อ่า แต่โดยรวมชอบ การออกแบบตัวเครื่องนะครับ มันสวยมากเลย แล้วก็พวกจอเนี่ยเห็นเขาบอกว่าเป็น โอ แอล อี ดี นะครับ เป็นแบบ โอ แอล อี ดี เลยก็คือ มันจะดำสนิทเลยอะ แต่ไม่รู้ โอ แอล อี ดี จริงหรือเปล่า <laughs> แต่สวยใช้ได้เลยนะ เดี๋ยวลองเร่งเครื่องให้ดูนะครับ เดี๋ยวลองเร่งเครื่องให้ดูอ่า อืม ไม่หน่วงเลยครับ เห็นไหมครับ อืม ครับ รุ่นนี้เป็นรุ่นที่ไม่มีวัดรอบนะครับ ก็เลยหาวัดรอบมาติด นะครับ ไม่หน่วงเลย นี่ครับ เดี๋ยวมาดูที่ตัวเครื่องต่อนะครับ ตอนนี้จะมีหน้าจอให้ดูหลายแบบนะครับ อันนี้จะวัดบูสต์เทอร์โบ ในส่วนของตัวนี้อาจจะไม่มีเทอร์โบนะ รถผมมันไม่มีเทอร์โบ แต่ว่าเกจตัวนี้วัดเทอร์โบได้ครับ อันนี้ก็พวกจับเวลา เวลา จับเวลา สมรรถนะรถนะครับ ก็จะบอกสถานะเป็นภาษาไทยเลยนะครับ สถานะระบบเชื้อเพลิง ภาระเครื่องยนต์ อุณหภูมิน้ำหล่อเย็น ตัดแต่งน้ำมันระยะสั้นอะไรก็ไม่รู้ แรงดันท่อร่วม ไอ ดี รอบเครื่องยนต์ แต่สวยครับ สวยงาม รถเดิมๆเลยแล้วก็ใส่เกจเข้าไป pain point ของผมก็คือ รถรุ่นนี้ไม่มีวัดรอบนะครับ เป็น Suzuki Celerio ไม่มีวัดรอบให้ดู อ่า เวลาเข้าเกียร์ลืมเข้าเกียร์ตลอดเลย ลืมเข้าเกียร์ห้าอะไรเงี้ย เวลาขับสูงๆเนี่ย เราจะได้รู้ว่ารอบเครื่องยนต์มันอยู่ประมาณไหนนะครับ เดี๋ยวว่าจะตั้งให้มันเตือนด้วยนะครับ ลองเล่นดูนะ ผมก็ยังเล่นไม่เป็นเท่าไหร่ อ่ากดตัวกลาง กดตัวนี้ค้างครับ กดตัวกลางค้าง มันจะเข้าไปสู่ พวกการตั้งค่าครับ ความมืดความสว่าง อืม อันนี้ตั้งค่าหน้าจอแล้ว เอาก่อน เอาก่อน ไปที่ปรับค่า ปรับรอบเครื่อง เฮ้ย ไม่ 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 อืม ปรับการแจ้งเตือน อันนี้ก็เตือนรอบเครื่อง ผมเซตไว้สักประมาณ อ่า สัก สี่พันค่อยเตือน วันนี้ไม่ค่อยซิ่ง โอเค ครับ อ่า ประมาณนี้ครับ โอ บี ดี รุ่นที่เป็นอัปเกรดของ A ห้าร้อย อะครับ เห็นเขาเขียนในใน Lazada นะฮะ ตัวนี้จะไม่หน่วงครับ อ่า มัน มันจะลื่น smooth เลย เหมือนกับเกจจริงๆเลย เหมือนกับวัดรอบจริงๆของรถยนต์เลยครับ ไปไปเรื่อย เห็นไหมครับ โอเค อ่า ไม่เร่งมาก ตรงนี้อยู่คอนโด <laughs> โอเค ขอบคุณมากนะครับ ที่ติดตามรับชม ช่วยกดไลค์ Subscribe ให้ด้วยนะครับ แล้วก็ใครที่สนใจรุ่นนี้นะ เดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ให้ด้านล่างเลยนะครับ จะได้ซื้อถูกรุ่นเนาะ เพราะว่าใน ในแอปพวกนี้มันมีของหลายรุ่นน่ะ แล้วก็บางทีรุ่น รุ่นที่เราเลือกเราซื้อมาอาจจะหน่วงก็ได้นะครับ หายากมากรุ่นที่ไม่หน่วงเนี่ย ที่เห็นเห็นนะครับ รุ่นที่ไม่หน่วงจะประมาณ สองสามพันแหละ แต่ตัวเนี้ยพันเดียวจบ อ่า พัน พันเดียว พัน หนึ่งพันถึงหนึ่งพันหนึ่งอ่ะ ประมาณนี้ครับ โอเค ใครที่สนใจก็กด จิ้มด้านล่างเลยนะ เดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ให้ ใครที่สนใจเนี่ย โอเคครับ สวัสดีครับ สำหรับคลิปนี้